ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปสำหรับพื้นฐาน 2 นะครับ Excel สำหรับ เป็นการ ปรับ format นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จะ มาปรับ format นะครับ ก็เริ่มจากการ ใส่ข้อมูลก่อนนะครับ ก็การใส่ข้อมูลผมก็จะอ้างอิงมาจากตามคลิปที่สอนนะครับ จะอิงมาจากตามคลิปที่สอนก็ สมมติเป็นช่อง B นะครับ ก็จะเขียนว่าจะใส่ข้อมูลว่าประเภทสินค้า ก็กด enter นะครับ แล้วก็ช่อง C จำนวน เป็นราคาสินค้าก่อนนะครับ ราคาสินค้า กด enter ครับ แล้วก็ จำนวน สินค้า ก็ช่อง E จะเป็น รวมนะครับ ก็เทคนิคในคลิปที่สอนนะครับ ก็สังเกตได้ว่า พอเราจะกด เพื่อที่จะใส่ข้อมูลในช่องถัดไปนะครับ พอเรากด enter ปุ๊บ ตัวนี้ ตัวที่ช่อง ที่มันจะให้ใส่ข้อมูลนะครับ มันจะลงมาข้างล่าง ในคลิปเขาก็จะเป็นเทคนิค ให้เรา กด
สามารถกดแท็บได้นะครับ เพื่อให้มัน ช่องมันเลื่อนไปทางขวา เราสามารถพิมพ์ข้อมูลใส่ได้ต่อนะครับ ซึ่งถ้าเรากด enter นะครับมัน ในช่องตารางมันจะลงมาข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ก็ สังเกตได้ว่านะครับ ตัวข้อมูลของเรานะครับ ข้อมูลมันจะขึ้นไม่เต็มนะครับ เพราะว่าช่องของคอลัมน์นี้มันกว้างไม่พอนะครับ เราจะแก้ไขได้ ด้วยการ ปรับฟอนต์นะครับ ให้มีขนาด เล็กลงนะครับ หรือว่า วิธีที่ง่ายก็จะ ทำการ เพิ่มช่องนะครับ ให้กว้างขึ้น การเพิ่มช่องให้กว้างขึ้นก็สามารถทำได้ด้วยการ กดนะครับ แล้วก็ลาก ขยับได้เลยนะครับ แต่เราสามารถจะทำให้มันขยับไปได้เท่าๆกัน แล้วก็ ทำได้โดยครั้งเดียวนะครับ ก็คือโดยการ กดครอบมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ไปตรงระหว่างช่องของคอลัมน์นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกครับ ช่องก็จะแบ่งเป็น สัดส่วนที่สมส่วนนะครับ และทีนี้ เช่นผมก็จะอิงตามจาก ในคลิปวิดีโอที่สอนนะครับเราก็จะใส่ A B C D ก็คือเป็นสินค้านะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ สร้างตารางสร้างกรอบได้นะครับโดยการกดมาที่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถสร้างตารางได้ สักครู่นะครับ นี่ครับเราก็สามารถสร้างตารางได้หรือว่า เดี๋ยวผมจะซูมให้มัน นี่ครับสร้างตารางได้หรือ เราจะไม่ ใส่ ขอบตารางก็สามารถทำได้นะครับ นี่ก็คือเอาเส้นตารางออกนะครับ แต่เราจะใส่ ขอบตารางนี้ และทีนี้เราก็ สามารถใส่พื้นหลังนะครับพื้นหลังของ ข้อความ ข้อมูลของเราได้นะครับ
อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนสีของ ข้อความนะครับ
นี่นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยน สีพื้นหลังของ ข้อความนะครับ อันนี้เราก็สามารถ ปรับให้เป็น ตัวหนาหรือว่า ตัวเอียงหรือตัว ที่มีขีดเส้นใต้ก็ได้นะครับส่วนของตัวนี้ ก็ในส่วนถัดไป เช่นราคาสินค้านะครับ ผมก็จะใส่ไป3บาท6บาท แล้วก็จะมีเป็น ใส่แบบเป็นจุดทศนิยมนะครับก็จะเป็น 5.5 แล้วก็200นะครับ สินค้า นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเราจะทำให้เป็น ให้ตัวเลขมันเป็นจุดทศนิยมเหมือนกันได้นะครับ แล้วก็ลากครอบมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ ไปที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น ตัวเลขที่เป็น ที่เป็น มีจุดทศนิยมข้างหลังเหมือนกันนะครับ 3.0 6.0 5.5 200.0 นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม ทศนิยมได้นะครับ แล้วก็สามารถลดได้นะครับ ก็สังเกตได้ว่าตัวนี้นะครับจาก 5.5 ถ้าเราลดทศนิยมลงไปนะครับ ตัวเลขนี้จะเป็น เปลี่ยนเป็นเลข 6 นะครับ ซึ่งมันอ้างอิงจากทางหลักคณิตศาสตร์นะครับ ก็คือ ปัดขึ้นไปนะครับ ให้เป็น 6 และทีนี้ ในส่วนของผลรวมผมจะเอา 5.5 บวก กับ 6 Enter มันจะได้ 11.5 นะครับ ทีนี้ถ้าเรา ทำการปรับ จุดทศนิยมนะครับ ลดทศนิยมลงมานะครับ ตัวนี้สังเกตได้ว่าตัวนี้จะเป็น 6 นะครับ จาก 5.5 เมื่อกี้ แต่ผลรวมนะครับจะไม่เปลี่ยน นะครับ เพราะว่า Excel นะครับจะอิง ข้อมูลตัวเลข ในการคำนวณเป็นตัวเลขเดิมนะครับ ตัวเลขเดิมที่เรา ได้ทำการข้อมูลเดิมที่เราได้ทำการ คีย์ไว้นะครับ จะเป็น 5.5 คือข้อมูลเดิมนะครับ ว่าจะเพิ่มทศนิยมหรือว่าอะไรก็ยังเป็น ผลรวมที่เท่าเดิมนะครับ ครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับ ในด้านของราคาสินค้านะครับ เราจะ สามารถใส่สกุลเงินได้ด้วยนะครับ ก็คือ มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถ เลือกเป็นสกุลเงิน อันนี้ผมจะเลือกเป็นสกุลเงินไทยนะครับ ก็คือบาท เราจะเปลี่ยนเป็น US ได้นะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผมครับ